หลวงพ่อเงินวัดบางคลาน หลวงพ่อเงินวัดบางคลาน ถือว่าเป็นสุดยอดแห่งพุทธคุณในด้านอิทธิฤทธิ์ การแคล้วคลาดคงกระพันชาตรี และเสน่ห์เมตตามหานิยม โดยเฉพาะในด้านการค้าขายอีกด้วย ประวัติเดิมนั้น หลวงพ่อเงินเกิดเมื่อวันที่ 16 กันยายน พ.ศ. 2353 ตรงกับรัชกาลของพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย เป็นอดีตเจ้าอาวาสวัดบางคลาน จังหวัดพิจิตร ฉายาของหลวงพ่อเงินได้มาตอนเมื่อได้เข้าอุปสมบทที่วัดชนะสงคราม และเมื่อครบ 3 พรรษาก็ได้มาถวายตัวเป็นศิษย์กับเจ้าพระยาคุณสมเด็จพระพุฒาจารย์โต พรหมรังสี วัดระฆังโฆสิตาราม เพื่อศึกษาศิลปวิทยาคมและเรียนวิปัสสนาธุระ หลังจากนั้น หลวงพ่อเงินได้ย้ายมาจำพรรษาที่วัดบางคลาน หรือวัดหิรัญญาราม จังหวัดพิจิตร ซึ่งท่านผู้ที่มีญาณวิเศษ และยังเป็นหมอเชี่ยวชาญในการรักษาโรคภัยไข้เจ็บให้แก่ชาวบ้านได้อย่างชะงัดอีกด้วย พระเครื่องหลวงพ่อเงินวัดบางคลาน จึงเป็นอีกหนึ่งในตำนานของพระเครื่องไทย ซึ่งทุกรุ่นขึ้นชื่อว่ามีประสบการณ์ดีทางด้านคงกระพันชาตรี แคล้วคลาดจากภัยอันตรายทั้งปวง